วันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขณะที่นายทวีศักดิ์บุญเศรษฐ์ เจ้าหน้าที่ชุดอสรพิษวิทยาจังหวัดสงขลากำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดสงขลาได้รับแจ้งจากนายมงคลเพชรสุวรรณ อายุ ห้าสิบสี่ ปี อยู่บ้านเลขที่ สี่สิบห้า หมู่ที่ เจ็ด ตำบลสะท้อน อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา ว่ามีงูเลื้อยเข้ามาอยู่ภายในบ้าน หลังจากที่รับแจ้งจึงพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่นำอุปกรณ์ในการจับสัตว์เลื้อยคลานเข้าไปตรวจสอบยังบ้านเลขที่ดังกล่าวทันที เมื่อไปถึงเจ้าหน้าที่ตรวจสอบใต้อ่างล้างจานภายในบ้าน ปรากฏว่าพบงูเห่าดอกจันเลื้อยเข้ามาซุกซ่อนตัวอยู่ จึงได้ใช้เครื่องมือในการจับงูเข้าไปทำการจับงูเห่าดอกจันทันที โดยใช้เวลาไม่นานก็สามารถจับงูเห่าดอกจันไว้ได้ สำหรับงูเห่าดอกจันฉกไวมากกัดแล้วบิด นี่คือเอกลักษณ์อีกอย่างของงูเห่าดอกจัน เป็นงูท้องถิ่นที่มีพิษร้ายแรงอันดับหนึ่งของงูพิษทั้งเจ็ดชนิดเลยทีเดียว ต่อจากนั้นนายทวีศักดิ์จึงได้นำงูเห่าดอกจันใส่กระสอบเพื่อนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติในพื้นที่ห่างไกลบ้านเรือนของผู้คนต่อไป